ไปดูที่วัดสมานรัตนารามครับที่บางปะกงฉะเชิงเทรานะครับที่นั่นเองเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะครับนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เขาไปเจอเนี่ยมีคนไปงมหากุ้งแถวนั้นเป็นชาวบ้านแล้วครับปรากฏไม่เจอกุ้งเจอจระเข้แล้วมันขึ้นมางับขาเลยครับ มีผู้ใช้ Facebook ในพื้นที่ฉะเชิงเทราเขาโพสต์เตือนชาวบ้านนะครับว่าออกหาปลาแถวหน้าวัดสมานรัตนารามให้ระวังจระเข้ที่อยู่หน้าวัดด้วยนะครับเพราะว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกจระเข้กัดระหว่างออกไปหากุ้งเนี่ยครับท่านนี้คือคุณพัชนีอายุ 64 ปีคนที่ออกหากุ้งแล้วไปเจอจระเข้กัดเข้าให้นะครับมีบาดแผลถูกกัด2จุดครับบริเวณเหนือหัวไหล่ซ้ายมีแผลขนาดเล็กนะครับส่วนบริเวณน่องซ้ายเนี่ยมีรอยฟันของจระเข้ลึก6แผลด้วยกันงับแบบพับเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณพัชนีเล่าให้ฟังครับว่าเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยได้ออกไปงมหากุ้งที่คลองชุมพลครับไม่ไกลจากบ้านหรอกครับเดินมาถึงจุดที่มีร่องเป็นโพรงใต้ต้นมะขามจู่ๆก็มีจระเข้พุ่งเข้ามากัดขาเลยครับก็เลยร้องตะโกนให้คนเข้ามาช่วย
พุ่งมาเนี่ยเรานึกว่าปลา
แล้วก็รีบพาขึ้นคลองนะครับก่อนที่จะมีญาตินำตัวส่งโรงพยาบาล คุณแม่ชนีบอกเลยครับว่าเขาไม่ได้ไปเหยียบโดนตัวจระเข้แน่นอนนะครับมันพุ่งขึ้นมาเพื่อกัดเขาเลยเนี่ยก็เลยฝากเตือนชาวบ้านครับต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ
ตอนมันกัดมันพุ่งมาเนี่ยเรานึกว่าปลา ใจมันไม่นึกว่าไปในเคหรอก
พุ่งมาหาเรา
พุ่งมานึกว่าไปไม่พงกับปลาม้าเพราะตรงนั้นมันเคยขึ้นบ่อยทางนอกอ่ะ
มันมีเสียงอ่ะ
ไม่มีมันจมน้ำนี่
อ๋อจมน้ำแล้ว
ตอนมันกัดน่ะเราก็ยกขากระชากแล้วมันรู้มันขึ้นมาได้ยังไงที่มันก็ว่างนะมันรู้มันขึ้นมาได้ยังไง
พอมัน
เนี่ยฮะ
มันพุ่งมาเนี่ยเรานึกว่าปลา
มันปกติแล้วเนี่ยขึ้นมาตรงนั้นเขาบอกว่านึกว่าปลาเพราะว่าเคยจับปลาแล้วมันขึ้นมาแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ปลามันเป็นจระเข้ครับ
อืม
ตอนเวลาประมาณสัก3 ทุ่มเมื่อคืนครับเจ้าหน้าที่ก็ลงไปยังพื้นที่ครับในอำเภอบางคล้าพร้อมกับประมงอำเภอผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองรวมถึงผู้เชี่ยวชาญนะครับไปตามหาจระเข้ตัวนี้ครับ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาจากฟาร์มจระเข้ในละแวกใกล้เคียงนะครับไปร่วมสำรวจเส้นทางตามคลองบางเลนหมู่ 4ที่บ้านบางหัวเลนอำเภอบางคล้าครับห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสัก100 เมตรเขาได้ยินเสียงหมาเห่า
ค่ะ
ก็เลยเดินเข้าไปดูปรากฏว่าเจอจริงๆครับจระเข้ตัวนั้นนะครับนอนอ้าปากระบายความร้อนอยู่สุดท้ายก็เลยเอาเชือกมัดปากก่อนเลย
ครับ โอ้นี่ไง
อืม
นะครับแล้วก็จับจระเข้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
มัดปากเรียบร้อยจากนั้นก็นำจระเข้ตัวนี้ที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวที่กัดคุณพัชนีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นำไปส่งที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสมุทรปราการก็ไปพักฟื้นตัวก่อนนะครับก่อนที่จะนำตัวไปบึงบรเพชรที่จังหวัดนครสวรรค์กันต่อไป
อืม
อืม
นี่ฮะตัวประมาณสัก2 เมตรกว่านะครับ
โอ้ตัวยาวมากเลยขอให้คุณป้าหายไวๆนะคะเมื่อ
นี่เราเห็นตัวยาวอย่างนี้แต่ว่าเอาจริงๆตาม สายพันธุ์เขาก็ยังถือว่าอายุน้อยนะ
ตัวเล็กอยู่ใช่ไหม
อาจจะเป็นวัยรุ่น
อ๋อ
ถ้าตัวใหญ่นี่ 3-4 เมตรต้องมีนะครับ
อืม
นายอำเภอแจ้งให้ชาวบ้านที่ทำมาหากินอยู่บริเวณริมน้ำบอกว่าเอาถึงแม้ว่าจะจับได้แล้วก็ต้องระมัดระวังจระเข้ให้มากยิ่งขึ้นครับถ้าหากพบหรือว่าหากเจอต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ
ค่ะ อืม